ที่ลูกที่สอบถามเด้อครับเออ ถึงว่า เพิ่นบ่เห็นนะครับถ้าคนซื้อไปเขาเจ้าในบ้านเพิ่นก็ไปซื้อตามก็เป็นความผิดกับเจ้าจังไดเพราะฉะนั้น ให้พ่อพี่น้องได้นิ่งๆไว้ก่อน มันเป็นที่ธรณีสงฆ์ที่เกิดขึ้นให้พวกเฮาได้ ร่วมทำบุญทำกุศล ทำบุญทำกุศล ในข้าวครั้งนี้นะครับ
พาทีมงาน มาติดท่อง ติดให้มันถึงลูกได้ล่ะ <laughs>
ครับหลังจากปิดทอง ปิดพระมหาการ
ติดให้มันติดลูกได้เออเราติดให้มันถึงลูก
เป็นที่ธรณีสงฆ์เป็นที่เรียบร้อย
อ่ะไปเลย ชมบรรยากาศในภายในพี่น้องเอ้ย
เด้อครับผมเพียงหลวงท้ายวาสนาซอยนะเราหรือว่าจกไขนะครับจกไขหรือว่าลวกไขภาษาลาวว่าจกไขเนาะคำว่าจกเนี่ยมันหนาเลยครับคำว่าลวกเนี่ยมัน
อันลูกที่สามมัน
ภาษาเราเราภาษาไทยภาษาลาว
ลูกที่สาม ปิดนิมิตลูกคิดอาคเนย์ขอให้เทวาประสิทธิ์พิสมัย
ภาษาลาวคำว่าจก คือของใหญ่ของโต มีเครื่องตัดหญ้ามีของใหญ่ๆหลายสิ่งหลายอย่างของหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ เอ่อ บ่งจกไขเฮานะครับก็จะมีคณะกรรมการ
เอา
เอ่อ ชาวบ้านของพวกเขาหรือผู้ใหญ่บ้านแต่ละมือนะครับ มื้อนี้ก็คงจะเป็นวันที่สองของงานก็คงจะเป็นหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนะครับที่จะมาร่วม มาร่วมซอย
บาลูกที่สี่
ที่หม่องจกไห ให้กับพ่อพี่น้องนะครับพ่อพี่น้อง คอยบริการคอยดูแลรักษาความสะอาด เออ จากบริการที่ดี นี่เป็นคำสั่งจาก ทางปลัดอำเภอ
ลูกที่สี่ครับกินไปก่อน
ปลัดอำเภอเป็นสั่งจากกำนัน ผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับให้มาซอย
ตั้งจิต ตั้งใจให้สมใจสม
เป็นงานการกุศลนะครับ
สม
เป็นงานการกุศล ในบ้านทุกหมู่บ้าน คนมาเขาเรียนคนมาคือเก่าคนที่เป็นผู้ที่การที่รู้ที่การมา
โอ้บ่ได้เอาเหรียญมาใส่ไว้เนาะ
มันจะมาเลยแต่ว่าเขาเรียนเลยคือหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนะครับที่ออกมาเขาเรียน
อ๋อลูกที่สี่แล้วครับพี่น้อง
มีจิตมีใจได้หรือว่าจบไหนนะครับ
แมงลอยยังไง
คอยบริการพ่อพี่น้องนะครับ
จังไรเขาก็ไปบูชาผ้าไตรไปแล้วเด้
พอรอ พอรอหรือว่าอส
อ่ะ
จากทางอำเภอ
ต่อไปก็เป็นลูกที่ห้าครับพี่น้อง
หรือทรบ ทางโดย หาไม่จะเป็นทางทอง หรือว่าทางหลวงเฮา ทางทรบ นะครับที่เป็น เรื่องทำบุญ ทำบุญทำกุศลทำบุญ
ลูกที่ห้า ปิดนิมิตลูกคิดหอนละดีขอให้ชีวีมั่นชันสา ลูกหาแล้วปะ อ่าลูกหาครับลูกที่หกโอ้ยถ้าเป็นสวยงามครับ ลูกที่หก ไปพี่น้อง
ที่
นิมิตที่ไป
หลายปีหลายพัน
ลาบลาบไป
ขอท่านที่ผมจำได้จำหน้าจำตาพ่อพี่น้องนะครับเป็นออกมาจากสะพานนะครับ เป็นสะพานเป็นกุศล เป็นวัดเป็นว่าเฮา เป็นตัวเป็นตัว
ลูกที่เจ็ดครับ
เป็นเป็นชาติแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ที่อายุวันนะสุขะพลังสิ่งใดประการใด ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ลูกที่แปด
สถานดอกดอกต้นไม้ตามอัธยาศัยนะครับเพื่อนพี่น้องที่จะได้ไปได้นะท่านก็ได้มา
อ่ะลูกที่เก้าครับพี่น้องมาเนี่ย
ร่วมทำบุญ ก็พระลัทธิของที่สองแห่งนี้นะครับ
ใส่บาทลอยแปด
ก็ที่เนี่ย
บริเวณงานครับ
ตั้งวัดตั้งว่าครับ
พูดหน่อย โอ้ย โอ้ยคนงามอีดีพี่น้องไอ้ยามเป็นบ่งามคักงามคัก เอามื้อนี้มาทำบุญครับพี่น้องในช่วง อ่าค่ำๆของงานฉลองอุโบสถ ของ บ้านไกลเรือนเคียงครับพี่น้องครับของพ่อใหญ่แป๊กนี่แหละนะครับ
ครับ พวกเขามาทุกงานเนี่ยเมียเฮียนมึงเลยมันบ่แม่น
อ่า จัดแบบเรียบง่ายดีพี่น้องที่หละจะมาเปียง
อันเจ้าบุญก็บ่ได้
งามอยู่พุ่นนะ
ได้ ได้บ่ปล่อยถิ่มเปล่าได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
พบกันไหมครับพี่น้องในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมมีแป๊กพาเลาะ
มาเด้อพี่เด้อครับคุณพ่อคุณแม่
มาเลาะเบิ่งหาดพี่น้อง
ตีของพอละครั้งแล้วก็มา เลยครับเรื่องมา
หาดค้าหาดขายเขาเนี่ยละ
ซื้อบัตรนะครับซื้อได้
งานฉลองอุโบสถ
ซื้อบัตรยกไหนะครับ รับรางวัลรับของฝาก
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่ง
เด้อไปผูกแขน
เจดีย์ เบิ่งเจดีย์มันนะ
เอ่อผูกไอ้คอมันจะได้เศร้าอยู่เศร้าเว้น
โอ้
ผู้ใด นี่ได้ครับผูกแขนได้สถานนะครับนี่ที่ฝ่ายผูกแขน
อืมขอท่าครับขอท่า อ่าบรรยากาศ
มีการผ่าน การพุทธาพิเศษเรียบร้อยแล้ว
นี่พระธาตุภูเขาทอง
ครับ จะได้รับป้ายผูกแขนมา ครับ
โอ้ยงดงามพี่ครับ
เจ้าหน้าที่แนะนำด้วยนะครับ
ถ้าพี่น้องเลาะเบิ่งบุญเบิ่งท่านครับช่วงนี้
มีกี่บัตร
อาจจะว่า
สาม
อลังการคือยังในเมืองเพิ่นดอกครับเฮ็ดแบบเรียบง่ายเฮ็ดแบบเอาบุญเอาทานเฮาอีหลี
ครับก็จะได้บัตรละ
เออบรรยากาศ
โชคดีครับก็จะได้ตุ๊กตา ตุ๊กตาหมี หมีน้อยหมีใหญ่นะครับมี
ไปย่างไปเบื้องหลังหันดูว่าเป็นไง
วันนะครับเด้อ
สิพาไปอีกแล้ว เออสิพาไปชม
เบิ่งบรรยากาศ
อ่าโบสถ์วัดภูเขาทอง
ขอบคุณค่ะ ได้พี่น้องได้ตัวนี้
บ้านโนนจำปี
เอาเอา
ผู้ไหน เราได้กระตาไปเก็บเห็ดด้วยนะ
มาจบฉลาก ได้กับตา
เออผู้ใหญ่แป๊กพามวนครับผู้ใหญ่แป๊กพาไปเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
ได้ครับได้
เออ ตามผู้ใหญ่แป๊กมาเลยครับ เออสิพาไป
บริเวณงานครับ
ทางวัดทางว่าครับ
พูดหน่อย โอ้ย โอ้ยคนงามมีดีพี่น้องเอ้ยงามเป็นบ่ งามคักงามคัก เอามื้อนี้มาทำบุญครับพี่น้องในช่วง อ่าค่ำๆของงานฉลองอุโบสถ ของ บ้านไกลเรือนเคียงครับพี่น้องครับของพ่อใหญ่แป๊กนี่แหละนะครับ
ครับ พวกเขามาชมงานเล่นเมียเฮียนมึงเอ้ยมันบ่แม่น
อ่า จัดแบบเรียบง่ายดีพี่น้องที่ละจะมาเปียง
อันเจ้าบุญก็บ่ได้
งามเจ้าพุ่นนะ
ได้ ได้บ่ปล่อยถิ่มเปล่าได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
พบกันไหมครับพี่น้องในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมพ่อใหญ่แป๊กพาเลาะ
มาทางนี้เด้อครับคุณพ่อคุณ